พรึง อ้าวไม่พอ <laughs> โชว์ไก่เป็นหนึ่ง step โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้ผม uke-uke นะครับผมวันนี้เราอยู่กันใน Game Roblox นี่เช่นเคยเนี่ยวันนี้เราอยู่ใน map Lightsaber Simulator กันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้นะผมได้พาทุกคนเนี่ยมาอยู่ในชั้นที่ 30 แล้วนะครับผมนี่เอ้ยไม่ใช่ 40 นี่นะครับมันมีอยู่ประมาณ117 ชั้นผมพามา 40 ชั้นแล้วนะครับผมก็ประมาณ1/3ได้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างไกลนะครับผมแต่ว่า1/3เนี่ยคะแนนคือไม่เท่าตัวอีเวนต์หรอกนะครับห่างไกลแบบเยอะมากนะครับมาดูกันว่าชั้น 40 เนี่ยสัตว์เลี้ยงในชั้นนี้เนี่ยจะคะแนนเท่าไหร่นะครับมีสูงสุดแค่1พระจันทร์เองนะก็ไก่ไก่กากานะครับผม <laughs> เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเปิดให้ดูแบบครบๆเลยนะจริงๆก็ขาดอีกแบบพรึบอะดูดิไอ้พวกนี้มันจะมีสัตว์อีเวนต์ปนๆอยู่ในนี้ด้วยนะครับผมเราก็จะมี สัตว์เลี้ยงธรรมดาที่ผมเคยเปิดไว้นะครับมันก็จะมีแบบ test เปิดหายๆบ้างเล็กน้อยๆเนี่ยมันจะมาแบบตัว2ตัวเนี่ยผมลอง test เปิดเฉยๆนะนี่ครับเราก็จะมีแบบสัตว์เลี้ยงแบบนี่ครับอันนี้คือวาเลนไทน์อันล่าสุดเนี่ยครับขาดตัวเดียวนะครับตอนนี้ตู้อีเวนต์วาเลนไทน์กับ White Valentine หายไปแล้วนะครับผมก็รอดูนะครับช่วงเมษาเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะมีเทศกาลอีสเตอร์หรืออะไรอย่างงี้เปล่าผมจำเทศกาลของฝรั่งเขาไม่ได้นะครับก็รอดูแล้วกันนะครับถ้ามีกิจกรรมอะไรมาก็เดี๋ยวจะได้ดูคลิปกันนะครับช่วงนี้ก็จะมาเล่นแบบผ่านชั้นไปเรื่อยๆวันนี้เอา40ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะแบบว่าไปถึง60อะไรอย่างงี้นะครับผม60 70อะไรประมาณนี้จะกระโดดข้ามๆไปให้เลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ดาบเนี่ยตอนนี้อยู่สีชมพูอันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวพอเราเปิดสัตว์เลี้ยงเสร็จเดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดดาบกันแบบรัวๆกระหน่ำ summer sale กันเลยดีกว่านะครับผมมาดูกันว่าจะไปได้ดาบถึงขั้นไหนโดยใช้เวลาไม่กี่นาทีนะครับผมแล้วก็เราก็จะมาเปลี่ยน rank กันหลังจากที่ไม่ได้อัพ rank มานานนะครับผมตอนนี้ rank คาอยู่ที่ King นะประมาณชาติกว่าตอนนี้ผมอยู่ top เซิร์ฟเลยนะ <laughs> อยู่ที่1ของเซิร์ฟเลยนะไม่มีใครสู้ได้เลยนะครับผมก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ แต่ว่าเดี๋ยวไว้รอดูกันนะครับผมว่าผมจะไปได้อีกกี่ rank นะครับผมน่าจะได้เยอะอยู่นะโอเคไหม ใช้มงกุฎในการเปิด 3.15 คิวซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ 1.59532 S เล็กก็ไม่รู้ว่ามันแตกต่างกันมากน้อยเพียงไหนนะแต่ลองกดดูแล้วกันปึ๊บไม่ลด <laughs> ตัวแรก3ดาวมาเลยครับผมมาเป็นแนวเอสกิโมนี่ครับ 159.532 ไม่ลดเลย <laughs> ใช้ 3.15 คิวคือแบบคือเปิดมาไม่ลดเลยนะครับเหลือๆเลย นะแต่ว่าตอนนี้สัตว์เลี้ยงผมแบบว่ามันล้นนะทุกคนผมควรทำไงดีว่ามี112ตัวนะครับผมใส่ได้อีกแค่นิดเดียวจริงๆผมจะอัปเกรดเพิ่มตรงนี้ผมก็เสียตังค์อีกนะเอาเป็นว่ายังไงดี อันนี้เมื่อกี้ผมเปิดตัวนี้ได้นะครับตัวเอกิโม 1,500 นะครับผม คะแนนคือ 1,500 นะครับ3ดาวชั้น40คูณ 1,500 ก็จริงๆก็ ถือว่าเยอะนะถ้าเทียบกับ ไอ้พวกชั้นล่างๆแต่ว่าพอเทียบกับตัวอีเวนต์กากๆนี่คือ 30,000 นะ 1,500 นี่คือแบบอะไรอะ ขี้ตีนอันนี้ผมเปิดเล่นๆไปก่อนเอาให้ตัวเต็มก่อน3 ดาว Butterfly Fairy อุ้ยสวยอยู่นะ ตรงนี้เป็นแบบพวก Eskimo Fairy กัปตันคือมึงไม่มีธีมแล้วมึงมั่วแล้วตอนนี้ ธีมมึงแบบว่าไม่หลงเหลือเลยนะ Eccentric Pirate มาเต็มครับ Golden ก็มาครับ4 ดาวมาแล้วครับ Neon Jester นะครับโอ้ตัวนี้ดูสวยอยู่นะมาครับผมเปิดต่อ Eccentric Pilot นี่มาเยอะจังโอ้ยเราได้ตัว 2% มาแล้วเนาะ มันเป็นจริงๆมันคือ5 ดาวนี่ทุกคนมันไม่ใช่4 ดาว ใช่ไหมผมอาจจะมองผิดมันคือ5 ดาวครับลองดู5 ดาวของตัวนี้ดิ คะแนนเท่าไหร่วะ5 ดาว 2,894 เอ้ยก็ถือว่าเยอะเนี่ยถือว่าข้ามมาเยอะเลยอันนี้เราขาดโอ้ตรงนี้เราก็หายไปยังไม่มานะครับแล้วก็อีก2 ตัวตรงนี้ ขาด4 ตัวนะครับ มา การเปิดไข่ชั้น 40 ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวมาชั้นอื่นกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรา warp ลงไปชั้น 1 แล้วกันนะครับผมนี่ เรียบร้อย เกมนี้ค่อนข้าง warp เร็วนะผมชอบส่วนหนึ่งเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรด้วยแหละนะนี่ก็มาตีเล่นๆไม่มีอะไรนะฮะเนี่ยทุกคนเราจะมาอัปเกรดดาบกันนะครับตอนนี้ดาบเราเป็นอันนี้นะครับ Pink Destroyer นะครับตอนนี้เราสามารถซื้อได้ไหมยังไม่ได้ ได้มา 1.219 อ่ะ ซื้อได้นะครับ1 อันนะครับผมความพยายามของผมนั้นกว่าจะได้1 อันนี่คือยากลำบากมากนะครับผมได้มาเป็นสีเขียว ฟ้าเขียวๆอันนี้นะครับผม Destroyer อันนี้คือแบบว่าคะแนนแบบว่าโหดจัด ประหลัดบอกแล้วนะอันนี้คือคะแนนแบบว่าห่างไกลมากนะครับผมแบบคะแนนเยอะมากอะฟันทีเนี่ย51 QT คือเยอะแล้วนะ แต่ ปัญหาคือ ดาบมึงใช้เยอะมากนะครับฟันหนึ่งเนี่ยอ่ะ เดี๋ยวผมลองฟัน1ที ปุ๊บได้ประมาณ 3KA แล้วมันใช้ KB ครับผม คือมึงแบบว่า ฟันเป็น100ทีอ่ะนะขนาดคะแนนคูณประมาณ 300,000 นะครับ3ตัวเนี้ยสัตว์เลี้ยงผมอะคูณประมาณ 300,000 กว่านะครับ คือแบบ มันยังบ่ได้อ่ะถ้ามาตีตัวนี้มาตีบอสสมมติตีบอสตีบอสเร็วหน่อยอาจจะต้องใช้การตีบอสร่วมด้วยนะครับเพราะการตีบอสนี่เห็นไหม แบบฟันทีหนึ่งได้ KA หนึ่งประมาณนี้นะครับ การตีบอสตัวหนึ่งอาจจะได้ดาบ1ขั้นถึง2ขั้นประมาณนี้ การตีบอสน่าจะช่วยได้นะครับผม ประมาณนี้ถ้าเราฟันเฉยๆเนี่ยยากนะ เพราะว่าเลยยากมาก นะอันนี้คือผมตีมาจากแบบคนอื่นตีมาหน่อยหนึ่งนะ นี่ทำ damage ประมาณ600อ่ะ600เนี่ยได้ดาบขั้นหนึ่งแหละนะ ก็อาจจะได้สัก2เล่ม3เล่มนะ ถ้าตีตัวหนึ่ง แล้วผมต้องตีให้ตาย เพราะไม่งั้นผมจะไม่ได้ตังค์ผมจะตีบอสตัวนี้ให้ตาย แล้วต่อไปเราจะไป up rank กันเนี่ยใครอยากได้ไหมใครอยากได้ไหมมีใครอยากได้ไหมเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย ผมตัวเหลือ ผมให้ได้หมดอ่ะ ใครอยากได้อะไร เอาไป เอาไปเลย เอาไป ใจเราเอาไปได้เลย เอาไปเลย เอาไป เรียบร้อยครับผม ได้มา 11 KB เอามาซื้อดาบให้หมด อันนี้ อู้ ขึ้นมาหลายขั้นเลย อันนี้เป็นดาบดำแบบ Void Destroyer นี่คือแบบว่าดีสุดที่ผมทำได้แล้วนะครับ Void Destroyer เนี่ยผมจะถ่ายรูปเก็บไว้ มา up rank กันดีกว่านะครับ คลาสนะครับผม ต่อไปนะครับ คลาสที่ผมจะเปลี่ยนไปนะครับผมก็ อู้ ใกล้จะหมดแล้วนะ จะเป็นคลาสนี้ครับผม แฮกเกอร์นะครับผม ได้อยู่แล้วนะครับ ต่อไป Angel ใช่ไหมผมต้องมา หวดดาบงูๆก่อนแป๊บนึง ตอนนี้คลาสเนี่ยซื้อได้ไหม ลองไม่ได้นะ ไม่พอนะเอ้ยพอนี่ไงกลายมาเป็น Angel แล้วนะครับผม rank ต่อไปมิโนทอร์ นะครับ น่าจะตังโอ้พอเว้ย ต่อไปเป็นเซเบรัสหมา3หัวนะครับ ใช้ 242 V อุ้ยเจ๊เป็น rank นี้เลยเหรอ ว่าเยอะนะ ไหนลองเป็นคลาสเซเบรัสได้ไหมปั๊บเขาให้เรียบร้อยครับผม มา ผมจะอยู่ถึง rank เยติแล้วกันนะ ผมจะเป็นเยตินะทุกคน โอเคไหม ขึ้นมาประมาณ 3-4 rank มา น่าจะอัพได้นะครับ เป็นเยติ พรึบ อ้าว ไม่พอ <laughs> โชว์ไก่เป็น1 step นี่อันนี้อาจจะพอแล้ว ลองดู ไม่พออยู่ดีนะครับผม อาจจะต้องซื้อดาบแล้วก็มาฟันสัก นิดหน่อย ทำไมดาบไม่เปลี่ยน เซิร์ฟมันกากกับวันเนี้ย นี่ไงเปลี่ยนแล้วเป็นสีส้มวันนี้ 48C อะ เพียงพอไหมครับ อ้าว ต้องพอแล้วจังหวะนี้ ฟรึบ กลายเป็นเยติแล้วนะครับ rank ต่อไปเป็นซามูไรนะฮะ ซามูไร แต่ว่ายังนะนะครับผม ตอนนี้ยังก่อนนะครับผม เราจะยังไม่อัปเกรดไปในตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผม class boost 1,400 แล้วนะครับผมนี่ แบบว่าโหดจัดนะครับผมนะยังไงก็วันนี้ไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับผมจบไปกับแรงเยตินะครับผมแล้วก็ได้ดาบถึงขั้นสีม่วงๆอาจจะไม่ได้แล้วไกลมากนะครับ สีไหนไม่รู้นั่นแหละสีดำสีอะไรไม่รู้อะในคลิปอะเอาไปดูเอง <laughs> นะครับผมแล้วก็ เปิดสัตว์เลี้ยงไปนะครับขาด2ตัวนะครับในตู้นะครับผม เนาะในชั้น40เดี๋ยว part หน้าจะพาไปชั้นอื่นนะแต่ถ้ามีอีเวนต์ก็จะเอามาแทรกนะครับผมตอนนี้อยู่แต่เพียงตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมใครที่เจอพี่ใน Game แล้วก็อยากได้ของโหดเนี่ยพี่ยังมีของเหลืออยู่นะครับ ก็มาทักทายขอกันได้นะพี่ยังเหลือแบบเนี่ยเป็นแสน 80,000 90,000เนี่ยเหลือเพียบนะ60,000เนี่ย60,000เพียบเลย50,000 40,000 30,000เนี่ยเต็มครับผมมาขอได้เลยนะครับ เนี่ย2,000อะไรอย่างงี้เอาไปก่อนก็ได้นะสำหรับคนเล่นใหม่แบบไม่อยากก้าวกระโดดก็เอาพวกนี้ไปใช้นะครับแบกน้องไปได้ไกลแน่นอนนะครับผมเนี่ยเอาพวกนี้ไปเล่นๆขำๆได้นะครับผมพวกนี้กูลบทิ้งดีกว่านะ ไร้สาระ นะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมไงก็ ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย